สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มาถึงหล่มสักแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดอาหารยอดฮิตอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือขนมจีนหล่มเก่านั่นเองค่ะ เป็นอาหารเก่าแก่นะคะของคนหล่มเก่าค่ะ โดยเฉพาะที่ริมถนนเพชรบูรณ์หล่มเก่า ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีร้านขนมจีนหลายเจ้าด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าอำเภอหล่มเก่านั้นถือเป็นเมืองแห่งเส้นขนมจีนก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็แวะมาทานขนมจีนกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ เส้นขนมจีนนั้นนะคะทำกันสดๆค่ะ โดยม้วนเส้นนะคะขดเป็นวงค่ะ เข้ากันจะได้ขนมจีนหนึ่งจับค่ะ และจัดเรียงใส่ถาดก่อนจะนำมาเสิร์ฟนะคะ นอกจากการทำสดใหม่ทุกวันแล้วนะคะ ยังมีเส้นเล็กที่เหนียวนุ่มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็สั่งน้ำยาสามหม้อด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีเครื่องเคียงซึ่งเป็นผักสดนานาชนิดนะคะ ใส่ในตะกร้าให้เราด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือทอดไก่และส้มตำค่ะ พร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยค่ะ